สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปมาให้เลือกนะคะ ต้องขอโทษที่ตอบช้านิดนึง พอดีเมื่อกี้ติดสายอยู่นะคะ อันนี้เป็นกระถางแรกที่เลือกไว้ ช้างผสมโขลงนี้นะคะ แน่นเต็มกระถางมาก อันนี้ปลูกมาเกือบสองปีแล้วนะคะ กระถางนี้ ปีกว่าๆเกือบสองปี มีดอกแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้กระถางที่สอง กระถางแรกเมื่อกี้ที่เลือกไว้นะคะ นี่นะคะ เต็มมากเลย นี่กระถางที่สามค่ะ นี่นะคะ กระถางสาม โอ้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 เกือบหล่น <laughs> แล้วนี่ค่ะ กระถางสี่นะคะ กระถางสี่ กระถางสี่ หัวเขาจะออกมาทางนี้ อันนี้คือแรกๆเขาจะไม่มีหัวด้านข้างนะคะ อันนี้ก็หัวเขาออกมาใหม่ด้วย ก็เลยเกยเลยกระถางมาแบบนี้นะคะ กระถางสี่ กระถางห้า ช่วงนี้เขาเรียกว่าใบเขาจะเริ่มหายหายไปอะค่ะ แต่ว่ากระถางนี้ใบเต็มหน่อย กระถางห้านะคะ อันนี้ก็กระถางหกค่ะ กระถางหกหัวจะใหญ่ นี่ค่ะ ส่งมาให้เลือกประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวกระถางหนึ่งแยกไว้ให้ ประมาณนี้ค่ะ